สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับมุกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะมุกจะมาอาสอนวิธีการยืดกล้ามเนื้อแขนสำหรับคนที่เป็น โรคหลอดเลือดสมองและมีอาการแขนเกร็งนะคะ แบบนี้ส่วนใหญ่ถ้ามีอาการเกร็งนะคะ จะมีอาการเกร็งลักษณะงอแบบนี้เข้ามานะคะ เกร็งตั้งแต่สะบักเลย หัวไหล่ ข้อศอก ข้อมือ แล้วก็นิ้วมือนะคะ จะมีอาการเกร็งงอแบบนี้นะคะ ซึ่งอาการเกร็งเนี่ยเกิดจากการที่สมองนะคะ ขาดการควบคุมการยับยั้งการทำงานของการหดตัวของกล้ามเนื้อนะคะทำให้มีอาการเกร็งขึ้นมานะคะ ซึ่งสังเกตไหมคะว่าคนที่เป็นหลอดเลือดสมองใหม่ๆเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยจะมีอาการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อแขนขาซีกใดซีกหนึ่งนะคะ จากนั้นแล้วเป็นผ่านไประยะเวลาหนึ่งนะคะ สมองก็จะเกิดการปรับตัวขึ้นมานะคะ ฟื้นฟูขึ้นมาทำให้มีอาการเกร็งตัวนะคะ ซึ่งทางการแพทย์บอกว่าอาการเกร็งเริ่มมีอาการเกร็งเนี่ยเป็นสัญญาณที่ดีที่จะเริ่มมีการฟื้นฟูและดังนั้นเป็นช่วงที่ควรจะได้รับการฟื้นฟูกับผู้เชี่ยวชาญนะคะ ให้กล้ามเนื้อกลับมาได้เร็วที่สุดนะคะ บางท่านมีอาการเกร็งตลอดเวลา แต่บางท่านอาจจะมีอาการเกร็งเฉพาะเวลาไอจามหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เรามารู้วิธีการยืดกล้ามเนื้อที่ถูกต้องกันแค่สองท่าเท่านั้นค่ะ จะช่วยในเรื่องของลดอาการเกร็งของแขนได้นะคะ แล้วก็จะสามารถที่จะฝึกออกกำลังกายแขนได้ต่อนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ท่าที่หนึ่งนะคะ ท่าที่หนึ่งนะคะ เป็นท่าเท้าแขนที่บนเตียงนะคะ หรือว่าเป็นที่นั่งเก้าอี้หรือว่าโซฟาก็ได้นะคะ วิธีการก็คือหากท่านไหนที่มีอาการงอแบบนี้นะคะ หนักๆเลยเนาะ เริ่มจากการยืดตรงนิ้วโป้งก่อน หัวนิ้วมือของเรานะคะ ให้ใช้มือข้างปกตินะคะ ดันหัวนิ้วมือออกให้สุดแบบนี้นะคะ อ่า จากนั้นใช้นิ้วมืออีกสี่นิ้วของเรานะคะ มาดันยืดตรงนิ้ว ที่อ่อน อ่า ที่มีอาการเกร็งนะคะ ออกมาให้แบบนี้นะคะ จากนั้นค่อยๆหมุนมือแบบนี้นะคะ อ่า จับ เหยียดนิ้วออก เหยียดข้อมือ แล้วก็เหยียดศอกให้ตึงนะคะ แบบนี้เลย จากนั้นค่อยๆนำแขนของเรานะคะ มาวางไว้ข้างเตียงแบบนี้นะคะ เออ คันไหนที่ไม่สามารถที่จะยืดศอกได้สุดนะคะ ให้ใช้มือข้างนี้ดันไว้เนาะ เป็นการยืดกล้ามเนื้อนะคะ นี่ แต่ท่านไหนนะคะที่ไม่สามารถที่จะชี้นิ้วไปทางด้านหลังได้นะคะ ให้พยายามจับมือมาด้านข้างก่อนนะคะ เริ่มแรกเนาะ จากนั้นค่อยๆใช้มือ ข้างปกติดันศอกไว้นะคะ นั่งตรง ถ่ายน้ำหนักไปที่มือเล็กน้อยนะคะ ให้กระตุ้นการรับรู้ข้อต่อของเอ่อของแขนนะคะ แบบนี้นะคะ ค้างไว้ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ ต่อครั้งนะคะ หากทำแล้วดีขึ้นแล้วนะคะ ลองพยายามปรับองศาของมือนะคะ หมุนไปทางด้านหลังแบบนี้ ค่อยๆปรับเรื่อยๆนะคะ ทำไว้ แล้วก็หากทำได้ดีแล้วก็หมุนให้ มือด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็ยืดค้างไว้เลย แบบนี้นะคะ หากแบบนี้ทำได้แล้วนะคะ ลองดันมือของเราอีกข้างหนึ่งนะคะ ไปด้านหลังนิดนึงเพื่อได้ยืดตรงนี้ด้วยนะคะ มือดันศอกไว้ให้ตึง ลงน้ำหนักที่แขนเล็กน้อยนะคะ เป็นการกระตุ้นการรับรู้ของข้อต่อนะคะ ค้างไว้ ห้าถึงสิบ นาที โอเคค่ะ นี่คือท่าที่หนึ่งนะคะ ต่อไปเป็นท่าที่สองค่ะ ต่อไปเป็นท่าที่สองนะคะ ท่าที่สองนะคะ จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อหัวไหล่นะคะ สำหรับท่านไหนนะคะ ที่มีอาการเกร็งที่หัวไหล่มากๆนะคะ แล้วก็มีอาการตึงที่หัวไหล่นะคะ ท่านี้จะช่วยได้มากเลยนะคะ วิธีการนะคะก็คือถ้าหากมีอาการงอแบบนี้เนาะ ให้ทุกท่านที่เป็นนะคะ ดัดนิ้วโป้งขึ้นมาเหมือนแบบนี้เหมือนเดิม จากนั้นใช้อีกสี่นิ้วนะคะ งัดอีกสี่นิ้วขึ้นมา ปึ๊บ มือประสานกัน จากนั้นให้ข้างที่ปกตินะคะ พาข้างที่เกร็งยืดไปข้างหน้านิดนึงนะคะ ให้สุดช่วงการเคลื่อนไหวเลย จากนั้นนะคะ ให้ค่อยๆพายกขึ้นแบบนี้ ให้สุด ตึงแล้วนะคะ ให้ค้างไว้สักพักหนึ่ง แล้วค่อยๆลง ขึ้น ลงนะคะ ทำแบบนี้ สิบถึงยี่สิบ ครั้งนะคะ จะช่วยลดอาการตึงของกล้ามเนื้อหัวไหล่ได้นะคะ ท่านี้ทำได้ทั้งท่านั่งเก้าอี้นะคะ หาเก้าอี้ที่มีพนักพิงนั่งแล้วก็เริ่มทำนะคะ หรือว่านอนทำได้เลยกลางคืน หรือว่าตอนเช้าตื่นขึ้นมา เอ้ยข้อมีอาการฝืด มีอาการตึงมากเลย มีอาการเกร็งมากเลย ตื่นเช้ามามีอาการเกร็งมากเลย ทำได้นะคะ ทำท่านอนได้นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย